เหรียญเสด็จพ่อรัชกาลที่ ห้า ทรงม้า เนื้อเงินลงยา ออกวัดเบญจมบพิตร กรุงเทพมหานคร ปี สองสี่ห้าสาม จัดสร้างขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า สร้างขึ้นเพื่อพระราชทานเป็นที่ระลึกแก่เชื้อพระวงศ์และข้าราชการระดับสูงในสมัยนั้น ที่มาร่วมในงานฉลองสมโภชพระพุทธชินราช ณ วัดเบญจมบพิตร เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ทำพิธีปลุกเสกโดยสมเด็จพระสังฆราช กรมพระยาปวเรศ พร้อมพระราชาคณะ และพระเถระชั้นผู้ใหญ่ในสมัยนั้น รวมหลายร้อยรูปด้วยกัน อาทิเช่น หลวงพ่อทับวัดทอง หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลวงปู่ปั้นวัดสะพานสูง หลวงปู่นาควัดอรุณ หลวงพ่อกลั่นวัดพญาต ท่านเจ้ามาวัดสามปลื้มเป็นต้น เหรียญเสด็จพ่อรัชกาลที่ ห้า ทรงม้า เนื้อเงินลงยา เป็นเหรียญในตำนานที่ทรงคุณค่า พุทธคุณสูง เหรียญอายุร้อยกว่าปีแล้ว เหรียญนี้ยังสวย ลงยายังมีอยู่เยอะแบบนี้ หายากมากนะคะ พุทธคุณสุดยอดทุกด้าน ทั้งด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ ค้าขายดี มีโชคลาภโภคทรัพย์ เป็นมหาอำนาจ วาสนาบารมี คนให้ความเคารพยำเกรง ทำธุรกิจประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย เหรียญสวยแท้ดูง่ายๆ หายากมากๆ บูชาเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวอย่างมากค่ะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ